สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ โทรศัพท์มือถือใครเป็นแบบนี้บ้างครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขกันนะครับสำหรับ vivo นะครับ ก็เรียกได้ว่าแก้ไขแล้วก็ตัวเครื่องจะกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รวมไปถึง ข้อมูลของเครื่องนะครับ บางรุ่นก็จะอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำการแก้ไขตัว vivo ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันนะครับโทรศัพท์ vivo นะครับมีรุ่นที่ติดล็อกเยอะแยะมากเลยนะครับ ร้านเรานะครับจะเป็นร้านที่ปลดล็อกได้อันดับเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศเลยนะครับ ก็ปลดล็อกได้เกือบทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมรุ่นนี้กันนะครับว่าปลดล็อกแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับก็ทำการปลดล็อกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเข้าเมนูหลักได้นะครับ เข้าใช้งานตัวเครื่องได้ตามปกติเลยนะครับ รวมไปถึงการอัปเดตของเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถอัปเดตโปรแกรมได้ตามปกติเลย ไม่กลับมาล็อกอีกแน่นอนนะครับ ทางร้านรับประกันให้ 1 ปีนะครับ ในการล็อกของเครื่องนะครับ แล้วก็การแก้ไขของเครื่องสังเกตดูว่านะครับ ตัวเครื่องจะไม่ขึ้นล็อกแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ ติดปัญหานี้นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ เรียกได้ว่ารอรับได้เลยนะครับสำหรับ vivo นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0938989099 นะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ LINE นะครับ ก็เป็นอันเดียวกันนะครับ ก็เพจ Facebook ก็ทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวไปชมช่องทางการติดต่อของทางร้านได้เลยนะครับ
การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ID นะครับ ก็เป็น LINE ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับกด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ Facebook นะครับ เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ